ขอทีมงานเสือเฒ่าจงโชคดี3 2 1ไป
Are you ready? Go!
เสือเฒ่าครับเสือเฒ่า สี่
400แน่นอนครับ400แน่นอน
มันหมานนะครับ เชียร์นะครับเชียร์เสือเฒ่าคิวต่อไปนะครับ ของแท้นะครับเสือเฒ่านี่นะครับ
นี่มาถ่ายรูปคู่กันแน่นี่เร็วมาถ่ายรูปคู่กันแน่นี่
บวกน้องนี่ยา เดี๋ยวไปโหลดปุ๊บ ได้ยินซื่อๆนะครับ ได้ยินซื่อๆ งาน
สำหรับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับนี่คือทีมงานเสือเฒ่านะครับเสือจากอำเภอม่วง30
ด้วยกันครับ
ขอให้ทีมงานเสือเฒ่า มันหมานนะ
นำบั้งไฟมาจุดถวายให้กับพี่กับน้องชุมชน ทำคะแนนได้เยอะๆปลอดภัยได้น้องนะ ปลอดภัยขอให้ทีมงานเสือเฒ่าจงโชคดี3 2 1ไป อย่าหยุดอย่าหยุด ตึงตึงแล้ว ออกจากฐาน ตาวเลยนะครับโอ้ย พ่อเอ้ย ปัจจัยเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้ยมันก็บ่ซ้ำแล้วพ่อมันเชิดกันได้นะครับ เบาเลยบาด อ้าว
อันบ่เห็นนั่นน่ะ
แต่คือข้อลงโหผมเป็นจะเอาครับ ก็หูแต่บังมันจูดเลี้ยวเนาะ มื่อนี้ไล่ตัดจากมื่อนั้นย่างไป400เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ